เหตุผลที่เลือก The Young นะคะ ก็เป็นเพราะว่ารีวิวล้วนๆเลยค่ะ จะเห็นรีวิวอะหลักๆผ่านไลฟ์สดที่มันจะเป็นภาพเคลื่อนไหวเนาะเรา มันไม่ได้เป็นรูปภาพอย่างเดียวมัน real เราก็เลยจะเห็นว่าหลังจากที่คนไข้ทำไปอะแขนมันเล็กลงทันที แล้วนอกจากนั้นอะคนไข้ก็ยังกลับมารีวิวต่อ ก็เลยทำให้เป็นเหตุผลที่พีมาเลือก The Young ค่ะ ก็กังวลมาจริงๆนานมากแล้วนะ น่าจะเป็นสิบปีแล้วแหละ มันก็กังวลเองของเราแหละ มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าใจเรา ผู้ชายก็อาจจะไม่ได้เข้าใจเรา หรือเพื่อนเราก็อาจจะไม่ได้เข้าใจเรา เขาอาจจะมองว่าเอ้ยเราตัวเล็กแล้ว แต่ว่าเราเป็นคนที่ใส่เสื้อผ้า เราเป็นคนที่มองตัวเองในกระจก ความคิดของพิมพ์ก็คือ ถ้ามันเล็กกว่านี้มันก็จะสวยกว่านี้ มันจะ perfect กว่านี้ เราก็จะใส่ชุดเดิมของเราได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ก็ศึกษาเรื่องการดูดไขมันมาสัก สามสี่ ปีได้แล้ว จริงๆอ่ะเคยดูไว้หลายคลินิกเหมือนกัน เคยเข้าไปปรึกษาคลินิกนึงด้วย แล้วก็จริงๆวางมัดจำเอาไว้แล้วด้วย แต่ว่าสุดท้ายเราก็ทิ้งมัดจำไป อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะไม่ได้ประทับใจในเรื่องของการขายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทิ้งเวลาไปเป็นแบบหลายเดือนเลย จนสุดท้ายก็รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้ว เราก็เลยเข้ามาที่ The Young เลย โดยที่ตัดคลินิกอื่นออกจาก choice ทั้งหมด รู้จัก The Young จริงๆก็น่าจะสักสามปี ก็ดูรีวิวดูรูปมาเรื่อยๆ เห็นไลฟ์บ่อย อาจจะทุกวันวันละเคสสองเคสอะไรอย่างเงี้ย เราก็ดูดูทุกไลฟ์เลย จนเรามั่นใจแล้วเราก็อยากจะมาเป็นลูกค้าค่ะ แล้วก็ด้วยเวลาที่พร้อม จังหวะที่พร้อม แล้วก็ด้วยตัวเราเองที่พร้อมก็เลยแบบตัดสินใจมาทำ ก็คุณหมอก็ให้คำแนะนำดีค่ะ หมอก็บอกว่าจริงๆแขนเราอาจจะไม่ได้มีไขมันเยอะมาก หมอก็เข้าใจเราอะเนาะว่าเราเป็นผู้หญิงเราก็อยากแบบสวยอะไรอย่างเงี้ย จุดที่คุณหมอแนะนำให้ดูดก็จะมีต้นแขนปีกบน แล้วก็นมน้อย ก็คือรอบรอบสามร้อยหกสิบองศาเลย ด้วยความที่เป็นการดูดไขมันครั้งแรก เราก็เตรียมใจมาในระดับหนึ่งว่ามันจะต้องเจ็บ แต่ว่าพอมาทำจริงอะมันก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดผลลัพธ์หลังทำก็รู้สึกประทับใจค่ะ มันก็ตอนนี้ผ่านไปแค่เดือนเดียวมันก็เริ่มเล็กลง ในอีกเดือนนึงข้างหน้าสองเดือนข้างหน้ามันก็จะเล็กลงมากกว่านี้ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ตรงใจกับเรามากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ก็พิมอาจจะมองว่าคลินิกที่ราคาถูกที่สุด อาจจะไม่ได้เป็นคลินิกที่ดีที่สุด ราคาที่ถูกเขาอาจจะไม่ได้ให้ทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่เป็นคุณภาพกลับมาหาเรา เรามองที่หมอมากกว่า มองที่ feedback ของลูกค้า มองที่รีวิว แล้วก็มองที่ผลลัพธ์ว่าสุดท้ายแล้วคนไข้มาทำแล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง เรื่องงานบริการเนี่ยหายห่วงเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่ทักแชทเข้ามาจนถึงวันเนี้ยผ่านไปแล้วหนึ่งเดือน ก็ยังรู้สึกประทับใจทุกๆการบริการของ The Young Clinic ให้สิบเต็มสิบเลยค่ะ